หมอคะ ลูกดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้มีตุ่มแดงเต็มตัว มีไข้สูงมากคุณหมอช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อาการแบบนี้น่าจะเป็นโรคไข้อีดำอีแดง
โรคไข้อีดำอีแดงคืออะไรเหรอคะ
เดี๋ยววันนี้หมอเอจะพาไปรู้จักกันค่ะ โรคไข้อีดำอีแดงสร้างความกังวลให้กับผู้คนไม่ใช่น้อยค่ะ โรคนี้เป็นอย่างไรอันตรายแค่ไหนมีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง วันนี้ดิฉันหมอเอจะพาไปรู้จักกันค่ะ โรคไข้อีดำอีแดงเป็นโรคที่เกิดจากพิษของเชื้อแบคทีเรียชื่อสเตรปโตคอคคัสชนิดเอ ทำให้มีผื่นแดงตามตัว ร่วมกับคอหอยหรือทอนซิลอักเสบ พบบ่อยในช่วงอายุระหว่าง 5-15 ปี ปัจจุบันพบโรคนี้ได้น้อยลงมาก เนื่องจากผู้ป่วยได้รับยาปฏิชีวนะตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม แล้วเชื้อสเตรปโตคอคคัสชนิด A คืออะไร ไปลองรับชมกันค่ะ เป็นเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอคคัสชนิด A เป็นเชื้อก่อโรคสำคัญของคอหอยอักเสบ เชื้อนี้สามารถสร้างสารพิษที่เรียกว่า erythrogenic toxin ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดผื่นแดงในไข้อีดำอีแดงและโรคอื่น ๆ ที่เกิดจากการติดเชื้อนี้ได้แก่ โรคติดเชื้อผิวหนัง โรคหัวใจรูมาติก ลักษณะการติดต่อได้ของโรคไข้อีดำอีแดง เชื้อชนิดนี้จะมีอยู่ในน้ำลาย เสมหะ หรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก สามารถติดต่อได้โดยการหายใจสูดเอาละอองฝอยของเสมหะที่ผู้ป่วยไอและจาม หรือติดต่อโดยการสัมผัสโดยตรงผ่านทางมือผู้ป่วย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น แก้วน้ำ จาน ชาม ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น ลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อ แรกเริ่มผู้ป่วยจะมีไข้สูงฉับพลัน หนาวสั่น ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว และเจ็บคอ อาจพบตุ่มสีแดงที่ลิ้นคล้ายผลสตรอเบอรี่ ทอนซิลก็จะบวมแดงและมีหนอง ต่อมน้ำเหลืองที่ข้างลำคอโต หลังจากมีไข้ 1-2 วัน ผู้ป่วยจะเริ่มมีผื่นแดงขึ้นบริเวณรอบคอ หน้าอก กระจายไปตามลำตัวและแขนขาอย่างรวดเร็ว ภายใน 24 ชั่วโมง ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีผื่นเป็นอาการแรกก็ได้ ผื่นจะมีลักษณะเป็นเม็ดหยาบๆ เมื่อลูบจะรู้สึกสากๆคล้ายกระดาษทราย มักจะไม่ขึ้นบริเวณที่ใบหน้า แต่อาจจะพบในลักษณะที่แก้มแดงและรอบปากซีด อาจจะมีอาการคันบริเวณผื่นได้ ต่อมาผื่นจะมีสีเข้มขึ้นบริเวณรอยพับตามผิวหนัง โดยเฉพาะที่ข้อพับแขน เรียกว่าเส้นพลาสเตีย หลังจากผื่นขึ้นได้ 3-4 วัน ผื่นจะเริ่มจางหายไป หลังจากผื่นจางได้ 1 สัปดาห์ จะมีอาการลอกเป็นแผ่นของผิวหนัง บริเวณรักแร้ ขาหนีบ ปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า ส่วนตามลำตัวมักจะเป็นขุยๆ อาการผิวลอกแบบนี้บางรายอาจจะติดต่อกันได้นานเป็นเดือน รักษาด้วยยาปฏิชีวนะ ได้แก่ เพนิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน หรืออีริโทรไมซิน เป็นเวลา 10 วัน และแม้อาการจะหายภายใน 3-4 วัน ก็ต้องรับประทานยาต่อไปจนครบ 10 วัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไข้รูมาติกและหน่วยไตอักเสบแทรกซ้อน ให้การรักษาตามอาการอื่นๆที่ตรวจพบ แนะนำให้นอนพักผ่อนดื่มน้ำให้มากๆ ควรกลับมาพบแพทย์เมื่อได้รับการรักษาแล้ว หากเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา ได้แก่ มีไข้ร่วมอาการเหนื่อยง่าย ปวดข้อ เป็นตุ่มหรือก้อนที่ใต้ผิวหนัง หรือมีอาการบวม ปัสสาวะเป็นสีแดงปนเลือด เป็นต้น เราสามารถป้องกันทำได้โดยปฏิบัติดังต่อไปนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย แต่หากมีความจำเป็นที่ต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วย ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ร่วมกับล้างมือก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วยหรือของใช้ของผู้ป่วย อย่าใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยโดยเฉพาะของใช้ส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น โรคไข้อีดำอีแดง เป็นโรคติดเชื้อที่สามารถรักษาให้หายได้ หากได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงที การรู้จักอาการและวิธีการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพของลูกน้อย หากสงสัยว่าลูกอาจติดเชื้อไข้อีดำอีแดง ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างเหมาะสม อย่าปล่อยทิ้งไว้จนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเป็นอันตรายได้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ